สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องมาเก็บผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเปรี้ยวหรือผักบุ้งฝรั่งนะคะ คือสองกอเนี้ยก็คือกอใหญ่มากๆเลยค่ะ เขาน่าจะเกิดมาหลายปีมากๆนะคะ ถ้าเขาเพิ่งจะเกิดใหม่เนี่ยเขาก็จะมีต้นเดียวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ถ้ายิ่งนานปีแล้วเขาก็จะยิ่งเป็น กอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะประมาณนั้นเนาะ ตรงนี้เป็นบริเวณใกล้ๆหมู่บ้านที่เจี๊ยบอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปเก็บป่าที่ไกลๆหมู่บ้านเนาะ เพราะว่าตรงนี้ใกล้หมู่บ้านเกินไป เดี๋ยวจะมีน้องหมามาเดินเล่นมา ฉี่มาอึใส่อะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ก่อนจะพาไปเก็บผักบุ้งที่ป่านะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บผัก เขาเรียกว่าดอกเมเปิ้ลเนาะ อันนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่จะลองมาเก็บไปชิมดูนะคะ เพราะว่าเห็นเขาเก็บกันเนาะ ก็อยากลองชิมรสชาติดูเนาะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็ แฟนก็จะแซวค่ะ ปีนี้โดนแซวเยอะ โดนแซวว่าเธอนี่ยิ่งอยู่นานยิ่งจะกินอะไรแปลกๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนาะ อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือหน้าโดนแซวค่ะ
เนี่ยมันมีอยู่ทั่วไป มีอยู่ทั่วไป ทางนู้นก็มี ทางนู้นก็มี ลานจอดรถก็มี มีไปหมด เก็บได้ตามสบาย ฝรั่งมองเก็บอะไร <laughs> ถ้าอยู่นานน่ะก็จะกินเป็นไปเรื่อยๆ ใครเขาพากินอะไรก็ต้องหัดกิน เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ ใครที่อยู่ต่างแดนต้องหัดกินนะ ดู โอ้ ดอกดกมาก เขาพากินอะไรก็ต้องกินกับเขา เดี๋ยวมันจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง อร่อยไม่อร่อยค่อย ว่ากันอีกทีนึง แต่เขาบอกว่าไปลวกผักกินนะอร่อย เอ้ยไปลวกกินอร่อย เราก็ ต้องลองกินนะ
ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เขาแบบ มีเยอะมากๆค่ะ ก็คือ ตรงที่เจี๊ยบจอดรถกันเนี่ยค่ะ เขาก็ปลูกเป็นร่มไม้ให้รถเนาะ ก็คือ เดินไปทางไหนก็จะเห็นค่ะ คือเวลา เขาเกิดใหม่เนี่ย เขาก็จะเป็นดอกสีเขียวงี้ใช่ไหมคะ เวลาที่ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ใบเขาจะเป็นสีเหลืองทองสวยมากๆเลยค่ะ ก็คือ เป็นต้นไม้ที่เห็นทั่วไป ในเมืองหนาวเลยค่ะ คือ ก็เพิ่งจะรู้เนาะว่ากินได้เจ๊ก็เลยลองเก็บมากินค่ะ วันนั้นเจ๊ลองเอามาลวกกินกับน้ำพริกนะคะ แต่ว่าเขาจะออกรสชาติขมติดลิ้นนิดๆนะคะ ส่วนที่เห็นเขียวๆเต็มไปหมดนี่นะคะ นี่ก็คือใบบัวบกนะคะ เจ๊ก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องเก็บกันมา คือเห็นเขาเก็บกันมาหลายปีแล้ว แต่เจ๊ยังไม่แน่ใจเนาะ เจ๊ก็เลยมาศึกษาอีกทีนึง ทีเนี้ยก็เลยแน่ใจว่าอันเนี้ยคือใบบัวบกนะคะ เจ๊ก็เลยว่าจะลองเก็บมาลองชิมดูนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นบริเวณ ทางที่คนมาพาน้องหมามาเดินเล่นเนาะ มันก็จะไม่สะอาดเนาะ มันก็จะมี น้องหมามาฉี่มาอึใส่เนาะ เจ๊ก็เลยไม่เก็บ ก็แต่ว่าคือเห็นแบบสวยงามมากๆ ก็คืออยากจะเก็บ พอดีก็เลยไปบ้านป้าบ้านลุงเนาะ พอดีวันนั้นเขาก็มีการ ปิ้งย่างกินอะไรเงี้ย เจ๊ก็เลยไปเห็นอยู่ขอบรั้วของบ้านลุงอะค่ะ ก็เลยเก็บลองมาชิมดูเนาะ ก็ พอชิมรสชาติแล้วก็มีรสชาติเหมือนใบบัวบกบ้านเราอะค่ะ ขมๆออกประมาณนั้นเนาะ เจ๊เป็นคนที่ไม่กินผักที่มีรสขมเนาะ เจ๊ก็เลยมีความรู้สึกว่า เจ๊ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบใบบัวบก แล้วก็ ดอกไม้ที่สีเขียวที่ผ่านมานั้นก็ มันจะมีรสขมติดปลายลิ้นนิดๆนะคะ เจ๊ก็ไม่ชอบกินเนาะ สรุปก็คือ ผักสองชนิดนี้เจ๊ก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่า เขาจะออกรสขมเนาะ ก็ ผ่านค่ะ ก็ สรุปก็คือชอบกระเทียมป่าที่สุดเนาะ กระเทียมป่าเนี่ย ถ้าสมมติเขายังไม่ปรุงสุกเนี่ย เขาก็จะเป็นเหมือนที่เรากินกระเทียมเนาะ ก็คือรสชาติอย่างนั้นเลยขึ้นจมูก แต่ถ้ามาทำสุกเนี่ย รสชาติก็จะหวานอร่อย เจี๊ยบชอบมากๆเลยค่ะ กระเทียมป่า แล้วเราก็มาถึงป่าผักบุ้งนอกเมืองกันแล้วนะคะ ที่เห็นเจี๊ยบค่อยๆเดินก็คือเขียวๆนั่นก็คือตำแยฝรั่งนะคะ เจี๊ยบไม่ถูกกับตำแยฝรั่งเลยต้องค่อยๆเดินค่ะ
มาดู มาใกล้ๆ ผักบุ้ง เนี่ย เนี่ยใช่หมดเลย เนี่ยใช่หมดเลยผักบุ้งฝรั่ง ดูจะเด็ดให้ฟัง โอ้ย มันไม่ดังเปาะเหมือนคนอื่นเขาเด็ดเนี่ย มาเก็บที่นี่เลย เนี่ยใช่หมดเลย เป็นโดงไปเลย สวยมาก เก็บกัน นี่ เอาเสียง ฟังเสียง ไม่ต้องเอามีดหรอกเอามือเด็ดเอาก็ได้ เยอะมาก โอ้ จริงๆก็มือเด็ดเอาก็ได้นะ เนี่ย เด็ดก็จะประมาณนี้ เยอะมาก ดู <laughs> ฟังเสียง ว้าว เลิศ หักเอาเลย <laughs> หักฟังเสียงดีกว่าเพราะดี ป๊อกป๊อก ว่านี้ เกินไป ยาวไป ดู เยอะ โอ้ย ไม่ได้ ตรงนี้ สวยมาก อยากเอา โอ้ย เยอะมาก โอ้ มันช่างใหญ่อะไรอย่างนี้ โอ้ โอ้ย ขาด พอแล้ว เยอะละ มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า มันต้องเอายอดเล็กๆกว่านี้หรือเปล่า เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยดู เนี่ย โอ้ยไม่รู้จะบอกว่าเยอะไงมันเยอะเยอะมากๆอ่ะ เยอะ
พอมาถึงบ้านก็มาลอกภายนอกเขาออกเนาะมันจะได้ดูสวยงามเนาะ คือจะเอาแต่ต้นเล็กๆแกงนะคะวันนี้ส่วนต้นใหญ่ก็เอาไว้กินกับน้ำพริกนะคะเพื่อนบอกว่ากินสดๆมันจะกรอบอร่อยเจ๊ยบก็เลยเอาต้นใหญ่ๆไว้กินกับน้ำพริกนะคะอันนี้ก็เป็นต้นเล็กๆนะคะที่เจ๊ยบเก็บมานะคะ พอลอกเปลือกข้างนอกเขาออกเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ครั้งนี้เจ๊ยบเก็บมาทำเป็นเมนูแกงส้มนะคะแกงส้มใส่ปลากระป๋องเนาะเมื่อครั้งแรกที่เจี๊ยบเก็บมาทำแกงเทโพเนาะจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เพราะว่าผักบุ้งเขามีรสเปรี้ยวแล้วแกงเทโพเนี่ยมัน ตัดน้ำตาลแล้วก็ไม่อยู่นะคะเพราะว่าผักบุ้งเขามีรสเปรี้ยวมากเจี๊ยบก็เลยมาแกงส้มก็รสชาติเข้ากันได้ค่ะเพราะว่ามันเปรี้ยวไปด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วย แกงส้มผักบุ้งฝรั่งใส่ปลากระป๋องนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ชมจนจบพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ